เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Sony Xperia ห้า โทรศัพท์มือถืออารยธรรมไซส์กระทัดรัดขนาดหน้าจอ หกจุดหนึ่ง นิ้ว โดยชิปเซต Snapdragon แปด Gen สอง ไม่มีเลนส์ซูม แต่ซูมได้ดีกว่าเดิม ครับก็มาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือของ Sony นะครับ นั่นก็คือ Xperia ห้า Mark V นะครับ ยังเป็นทางการแล้วโดยจะมาพร้อมกับการปรับปรุงชุดกล้องเซ็นเซอร์กล้องข้างหลังของเขาเนี่ยเป็นครั้งใหญ่เลยนะ ก็คือจะมีการทำการซูมเนี่ยได้ดีกว่าเดิมนะครับ แม้จะไม่มีเลนส์ telephoto ก็ตาม Sony Xperia ห้า Mark V ยังคงอยู่ในไซส์กระทัดรัดนะครับ เรียกว่าจับถือได้ง่ายด้วยหน้าจอ เอช ดี อาร์ โอ แอล อี ดี หกจุดหนึ่ง นิ้ว Full เอช ดี Plus นะครับ แล้วก็มีการรองรับความสว่างแบบ Real Time ลำโพงสเตอริโอแบบ หันหน้าเข้ากับผู้ใช้งานนะครับ ภายในขับเคลื่อนด้วยชิปเซต Snapdragon แปด Gen สอง พร้อมกับ RAM แปด กิก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก และยังสามารถที่จะใส่หน่วยความจำเพิ่มได้ได้นะครับ อย่าง Micro เอส ดี Card ด้วย สำหรับตัวชุดกล้องนะครับของ Sony Xperia ห้า Mark V จะมีทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของกล้อง ไอ เอส โอ นะครับ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดแปด อี เอ็กซ์ Small T นะครับ หนึ่ง ตัว แล้วก็ให้ความละเอียด ห้าสิบสอง ล้านพิกเซล พร้อมกับทางยาโฟกัส ยี่สิบสี่ มิลลิเมตรนะครับ เซนเซอร์ขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ซูมได้ สอง เท่า ไม่เสียรายละเอียดเทียบเท่ากับกล้อง telephoto ก็คือมีตัวนี้มาชดเชยเลย ว่างั้นเถอะ แล้วก็มีเซนเซอร์นะครับเพิ่มเติมนะครับ ในเรื่องของการรับรองของแสง ในส่วนของอีกตัวนึงคือ Ultra Wide นะครับ ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล ทางยาโฟกัส หกสิบ มิลลิเมตรนะครับ ตัวเดียวกันที่ใช้ใน Sony Xperia วัน Mark V นะครับ ระบบโฟกัสแบบ Dual Pixel นะครับสำหรับกล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล เช่นเดิม แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์นะครับ ซึ่งอ้างว่าแบตเตอรี่เนี่ยชาร์จ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยภายในเวลาเพียงแค่ สามสิบ นาทีเท่านั้น ก็ถือว่าดีนะ Sony Xperia ห้า Mark V เปิดราคาอยู่ที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ไต้หวันนะครับ หรือประมาณ สามหมื่นหกพัน บาท เปิดจองนะครับ ในช่วงต้นเดือนกันยายนแล้ว ใครที่สนใจนะครับ ก็ลองดูกันได้นะครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย